นี่ค่ะ เราเจอแล้วกุหลาบพัน
กุหลาบพันปี
สี
ความ
เออ กุหลาบพันปีสีแดง แล้วก็วันนี้ตรงกับวันวาเลนไทน์บีก็เลยจะพาไปสวนดอกไม้ ไปเจอดอกไม้สวยๆ เดี๋ยวเราถึงสถานที่เที่ยวโอแดดเข้าตา ถึงสถานที่เที่ยวแล้ว เดี๋ยวเบียร์จะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ไปละ ยิ่งสูงยิ่งหนาว แต่พอสูงขึ้นมาเรื่อยๆต้นไม้มันก็แบบเขียวขจีเนาะ
อืม ตรงนั้นน่ะกล้านเลย เพราะว่า มันน่าจะมีแหล่งน้ำแหละ มันต้นไม้มันเลยแบบ
มันมีน้ำตก
ไปหากินได้ไง
ข้างบนมันมีน้ำตก
แถวนั้นมันคงเป็นแบบหินหินอ่ะไม่มีน้ำอ่ะ มันก็เลยแห้งตาย
ตอนนี้เรากำลังต่อแถวซื้อบัตรเข้าอินทนนท์กันอยู่นะจ๊ะ อันนี้กำลังต่อแถวอยู่ เวลาถ้าเราเข้ามานะคะ พอถึงจุดใกล้ๆถึงอะค่ะ เขาจะถามเจ้าหน้าที่เขาจะถามเราว่าซื้อบัตรเข้ามาหรือยังคะ แต่เรายังไม่ได้ซื้อก็เลยต้องให้แวะจอดซื้อทางเข้าตรงนี้ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วอะทางข้างข้างล่างสุดเลยอะทางขึ้นดอยสุดเลยอะจะมีที่ซื้อบัตร อืมเจ้าหน้าที่จะให้จอดรถแล้วก็ซื้อบัตรก่อน แก๊งนี้เขาแก๊งใหญ่หน่อยรอนานนิดนึง ส่วนมากวันนี้ที่เบียร์มาจะมีแต่พวกคนพื้นที่นะคะ คนกรุงเทพไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่ามันหมดเทศกาลแล้วมั้ง ใกล้ถึงคิวเราแล้ว คนละเท่าไหร่คะ
ผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กยี่สิบ
ผู้ใหญ่ค่าเข้าคนละห้าสิบบาท เด็กยี่สิบบาท
รถยนต์สามสิบบาท
รถยนต์สามสิบบาท รถจักรยานยนต์ยี่สิบบาทค่ะ
เด็กสองผู้ใหญ่หนึ่งครับ เอ้ยไม่ใช่ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งผู้ผิด
ป้าบอกเขามีรถยนต์ด้วยนะ
รถยนต์หนึ่งคัน
เกือบเกือบไอ้ขาวนะ เกือบไอ้กับขาวนะ เกือบไอ้กับขาวนะ
นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
เล่นมุกไป
ไหนขอดูหน่อย
เล่นมุกไปแต่เช้าเลย
อะไร
เด็กสองผู้ใหญ่หนึ่งครับ
<laughs> นี่หน้าตาบัตรก็จะเป็นแบบนี้
ผู้ใหญ่สองเด็ก
เดี๋ยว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  ปึ๊บนี่ค่ะ หน้าตาบัตรก็จะเป็นแบบนี้ ไอหมาไอหมามันรออยู่บนรถ รอนานไหม
นานมาก
<laughs> ตอนนี้เราผ่านจุดซื้อบัตรกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ก็เป็นเส้นทางของระหว่างทางที่จะขึ้นไปบนดอยอินทนนท์ จุดสูงสุดของประเทศไทยเลยจ้า เดี๋ยวจะให้ดูกุหลาบพันปีเพื่อนๆเห็นไหม เยอะมากนะคะสีขาวๆเนี่ย เนี่ย โอ้ยสวยมาก ค่อนข้างลาดชัน ถึงแล้วจ้า จุดนี้คือจุดแลนด์มาร์คเลยนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีป้ายเขียนเอาไว้เลยค่ะว่าจุดสูงสุดแดนสยาม เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ แล้วก็จะลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันเลยค่ะ ตอนนี้เบียร์กำลังจะขึ้นไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ พร้อมยัง
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรเหรอ จริงเหรอ
เขาบอกว่าพระสถูปเจดีย์
เดี๋ยวหนูไปดู
เอาเหรอ
อืม
พระสถูปเจดีย์เหรอ
เออไปขึ้นไปดู
โอเค ขึ้นไปดูกัน Let's go ค่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูให้ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องลูก เดี๋ยวข้างบนมีป้ายบอก
ไปเลยไปไปเลย
ระหว่างทางที่เราเดินศึกษาธรรมชาติข้างบนนี้กันนะคะ ความหนาวเย็นบนยอดดอยอินทนนท์ตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ องศาค่ะ เป็นเวลาประมาณสัก สิบโมงเช้าจ้ะ
ห้าสิบเซน
หนาวมากเลยเนาะ ใช่ ฟ้าดูดอกไม้เนี่ย ดอกไม้ป่า สวยมากเลย งามแต่แต่เด้อ งามแต่แต่เจ้า สวยไหม นี่อ่ะไปถ่ายรูปตรงนี้กันแบบนี้
ไป
อ๋อให้เขาถ่ายก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน
ไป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 
ป๊าป๊าตรงนี้สวย นี่ค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ ถ่ายรูปให้ด้วย
โอเค ถ่ายแล้ว
สวยมากเลยอ่ะ
ไปดูกันต่อไง นี่ตัวอะไรอ่ะ แมลงอะไร
นี่สวย
แมลงมาเต็มเลยแม่
แมลงในป่านี่แหละลูก ฟ้าดูตรงนู้นดิ โลโมจินี่ เรามาไหว้กราบไหว้อย่างเดียวก็ได้นะ
มา
พี่คะ ซื้อดอกไม้ตรงนี้เหรอคะ แล้วก็ไปไหว้ ป๊าป๊า
นั่นถือให้พ่อก็ได้
ถอดรองเท้า ใช่ปะ
ไม่ต้องถอดก็ได้
อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังไหว้สักการะพระสถูปเจดีย์กันอยู่นะคะ ขอให้คุณยายคุณตาคุณยายสุขภาพแข็งแรงครอบครัวคุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรง
วางให้พ่อด้วยครับ
ไม่พ่อ
ลูกมามาตรงนี้ก็ได้ครับ มาถ่ายพ่อตรงนี้
อ่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะ
ตามมา
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a Better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
อืม
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินกาแฟที่ร้านข้างบนดอยอินทนนท์นะคะ
บ๊อบเอาอะไร บ๊อบเอาอะไรครับ โกโก้
เย็นนะ
โกโก้เย็น
แล้วก็โกโก้เย็นแก้วหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสั่งมาแล้วเหรอ
อยากไปกินกับลูก นู่นแพนไปที่ร้านกาแฟ ให้ลูกแพนกล้องไปที่ร้านกาแฟ ได้ไหมอย่างนี้
กินอะไรครับ กินอะไร
อย่าเข้าใกล้หน้าแม่สิ
<laughs> กินอะไรครับ
อย่าใกล้ใกล้ใกล้หน้าพ่อสิ
กินอะไรครับ
กิน ป๊าป๊าสั่งอะไรนะ
มอคค่า
มอคค่าร้อน แล้วก็สั่งโกโก้เย็นให้ลูกไป ลูกมันหนาวขนาดนี้ลูกยังกินโกโก้เย็นอีกเหรอ
<laughs>
เปลี่ยนเป็นโกโก้ร้อนเอาไหม
ไม่เอา ไม่ชอบกินร้อน
โอเค
ตรงนี้เย็นเย็นมากรู้สึกเย็นมากเย็นมือมาก แบบ เนี่ย มือแข็งเลยอะรู้สึกได้
อืม สิบสี่องศา ระหว่างนั่งรอกาแฟนะคะ พี่บ๊อบบี้ก็จะเป็นคนถ่าย ภาพก็จะมึนๆหน่อย
แบบ
ค่ะบ๊อบบี้ไปเอานมให้หน่อยค่ะ
แบบว่าไม่ ไม่เยอะ
ข้างบนนี้นะคะ ก็จะมีร้านกาแฟเล็กๆ น่ารักน่ารักอยู่หนึ่งร้านเนาะ
ร้อน
บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะคะ มีที่นั่งให้
รู้สึกอุ่นมือมากเลยจับ
จิบกาแฟร้อนๆ แล้วก็นั่งชมธรรมชาติได้เลยจ้ะ
ร้อนเลย
อุ่น
หนาวอ่ะ
เสื้อข้างในก็อย่างบางเลย
ใช่เสื้อข้างในยังบางเลย
อืม โอเค เดี๋ยวเรากินนมเย็นกันก่อนเอ้ย นมร้อนกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่ค่ะ เราเจอแล้ว กุหลาบพัน
หลาบพันปีคำ
ปี เออ กุหลาบพันปีสีแดง คำแดง
นี่
สวยมากเลย
ตอนเราเข้ามาแล้วเห็นแต่สีขาว
ใช่ อันนี้สีแดง ว้าว ดูสิ สวยมากๆเลยอ่ะ โอ้
เดี๋ยวระวังข้างหลัง
ขอโทษค่ะ <laughs> เราอยู่ที่หน่วยพิทักษ์ที่อนห้า ยอดดอยอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จ้ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ องศา เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ก็ยังค่อนข้างเย็นอยู่นะคะ จุดจุดนี้ถ้าใครขึ้นมาบนยอดดอยอินทนนท์ก็จะต้องขึ้นมาตรงจุดนี้เลยจ้ะ เพราะว่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่เลยค่ะโอเคค่ะ สำหรับทริปยอดดอยอินทนนท์ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปเบียร์จะไปเที่ยวไหน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย
แต่จริงมันเป็นลานจอด